จะเป็นยังไงถ้าอยู่ๆชินจังก็อ้วนขึ้น ในฤดูใบไม้ผลิปีนั้น ชินจังกินแซ่บเป็นพิเศษทั้งข้าวทั้งขนม เรียกได้ว่ากินไม่หยุดจนตัวเนี่ยเริ่มกลมดิกมิเซเห็นก็เริ่มเตือนแล้ว แต่เจ้าตัวก็เฉยจนแม่พูดว่าถ้าเกิดพี่นานาโกะเห็นสภาพนี้จะเป็นยังไง ทันใดนั้นเองชินจังก็มีแรงฮึดวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายทันที แต่พอวิ่งได้ไม่กี่นาทีก็เหนื่อยแทบใจขาด แล้วบังเอิญเจอคุณป้าข้างบ้านที่ทำสาลี่ตก ชินจังก็เลยช่วยเก็บ คุณป้าข้างบ้านก็ให้รางวัลมา ชินจังเนี่ยกว่าจะรู้ตัวก็ซัดรางวัลซะเกลี้ยงเลย จากนั้นชินจังก็เลยเปลี่ยนแผนไปบ้านมาซาโอะคุงแทน ที่นั่นเองก็มีกองขนมมหาศาลรออยู่ ตอนแรกชินจังก็ลังเล แต่สุดท้ายก็ซัดเกลี้ยงเหมือนเคย กลับมาถึงบ้านมิเซถึงกับช็อกที่ลูกชายตัวเองตัวกลมขึ้นกว่าเดิม และข้าวเย็นในวันนั้นเป็นแกงกะหรี่ของโปรดชินจัง แต่กินได้แค่คำเดียวเท่านั้น ก่อนที่จะหมดแรงและเดินไปนอน ฮิโรชิเองก็แอบสงสาร แต่ในขณะที่เขากำลังกินอยู่นั้น ก็มีสายตาแสนหิวโหยมองมา หลายวันต่อมาชินจังพยายามลดน้ำหนักได้สำเร็จจนกลายเป็นหนุ่มซิกมา แต่พอพี่นานาโกะมาหาและชวนไปดูซูโม่ ชินจังก็ได้รู้เลยว่าพี่นานาโกะนั้นชอบซูโม่มากๆ หลังจากนั้นชินจังก็กลับมากินจุเพื่อที่จะได้กลายเป็นซูโม่มัดใจพี่นานาโกะ